เพราะว่าพระองค์ท่านทรงตรัสสอนไว้บอกว่าคนเราเนี่ยจะเข้าถึงสิ่งที่ประเสริฐได้ก็ด้วยการกระทำที่ประเสริฐ คนเราไม่สามารถเข้าถึงสิ่งที่ประเสริฐได้ด้วยการกระทำอันเลวทราม ดังนั้นถ้าอยากให้ชีวิตของเราประเสริฐเราต้องใช้ชีวิตแบบประเสริฐ ยกเว้นว่าเราอยากให้ชีวิตของเราเลวทรามเราก็สามารถใช้ชีวิตของเราแบบเลวทรามได้ งั้น การที่เราหมั่นที่จะนะเว้นจากความชั่วทำความดีแล้วก็ชำระจิตใจให้บริสุทธิ์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ งั้นต่อให้เราเนี่ยไม่ได้มาวัดนะแต่อยู่ที่บ้านเนี่ยพระศาสนาก็สามารถสถิตอยู่กับเราได้ ถ้าเราบอกว่าเว้นชั่วทำดีทำจิตให้บริสุทธิ์นะ คือพระศาสนาเนี่ยเราสามารถทำได้ในทุกที่สามารถทำได้ในทุกเวลาเลยก็ว่าได้ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็ต้องทำกับ คนใกล้ตัวนะพูดให้มันง่ายกว่านั้นก็บอกว่า คิดดีพูดดีทำดีนะ เว้นจากการคิดร้ายพูดร้ายทำร้ายนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าไม่ได้จำเป็นต้องมาคิดดีพูดดีทำดีที่วัด ไม่จำเป็นต้องมาเว้นจากการคิดร้ายพูดร้ายทำร้ายที่วัดที่บ้านก็ต้องทำกับแม่เนี่ยก็ต้องคิดดีพูดดีทำดีกับแม่เยอะๆเราก็จะได้บุญมาก กับน้ากับอาก็คิดดีพูดดีทำดีกับน้ากับอามากๆ แม่กับพ่อก็เหมือนกันกับลูกก็ต้องคิดดีพูดดีทำดีกับลูกมากๆ ก็จะได้บุญมาก เว้นชั่วก็อย่าไปคิดร้ายพูดร้ายทำร้ายกับแม่ อย่าไปคิดร้ายทำร้ายพูดร้ายกับแฟน อย่าไปคิดร้ายทำร้ายพูดร้ายกับลูกนั่นเอง แล้วเราก็แผ่ไปแผ่ไปถึงเพื่อนๆ แผ่ไปถึงลูกค้า แผ่ไปถึง เพื่อนร่วมงาน แผ่ไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย เราทำอย่างเงี้ยมันก็จะถือว่าเป็นสิริมงคลเป็นบุญกุศลที่ตามติดนะเราไปทุกเมื่อ